เพื่อเฮ็ด สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็ออกมาให้นะออกมาหาก้นเป็นต้นคือเก่ามานำมื้อนี้นะมาก็ คอยกับน้องมานอนบ้านพอคอยนอนอยู่ให้กับแม่คอย
ไปเพื่อกลับไปนำมานั่นคู่ติ๊กยันเตะกลับนั่น แล้วชักชักชักคือวิยาที่นะ
เอ็ดพอนี่นะ
น้อยนะบ่
มันหนีบแข็งเลยเอามึง
สมู
สมูบ้าน <laughs> สมูบ้าน
แข็งยันโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอยู่
อีพอได้หมูป่ะมาบ้านนี่นะ
ได้ละประมาณ
ก๋วยแอะมีซื้อ
พยายามแห่ว่าถือโหลด
ถือแต่ขามัน ไปเด้อ
เอาจะสินขาเนาะ
ถือแต่ค่าหนึ่ง
โอ้ย
เอา
บ่กายนะมันแก้กระโตไป
เอาแต่สินขามัน
บ่เหม็นถืออันไหนรีได้เหม็นถือนะ เลือดเธอตีน กระโตมันไปมันกัดตีนขาด
กัดตีนเจ้านี่นะ
อ่ะ คือว่ามูถือคือเรากัดใหม่มุนหมดเท่านะ เหม็นแห้งเลย
ห่ออีโพอะไร
แนวนั้นแหละห่อนะ
ขี้ลายอะไรนะ แต่บางนี้แม่ห่อแล้วงามได้ไหม
ขี้ลายแต่แซ่บ
แม่อันลองห่อเลยเจ้านะแม่ น่ะแห่อะไร เอาห่อใหญ่เด้อเถอะ
หอใหญ่นี่งามเห็นบอก อันพอตัวนะ พอสิไว้ให้มันสม
แล้วกันตัดปลานั่นชูกัน มันด้วยหอยพอโดน คือว่านี่ตัว
สั้นแท้
เนาะมันห่อนี่แบบ
เห็นพอนะ
งามอยู่เปิดไหมพี่พอ เบิ่งเด้อตัวอีแม่ห่อเด้อพอ งามไง
พอจะเห็นหองามๆก็ได้หมอไอ้นี่แต่เบิ่งเด้อพอเสียได้เบิ่ง
ถ้าเบิ่ง <laughs> มาอีแม่เอ็ดอารมณ์นั่นนะอี
อันพอวัดงามโหลดบ่ต้องลอมก็งาม
คิดเห็ด เจองานนะ
นี่
กุย <laughs> คือเก่าละ
ตัวนี้ ให้เจ้า
โว้ หาได้เอาห่ออีแม่นะ มึงด้วยอันนี้แม่นะพ่อ
ว่างามคืออันพอ
น่ะอ่ะอันนี้แม่นะงามง่าย
กามาเลย ไก่
นะ เสียงกาว่าห้องนั้นนะ
มันก็กา
บ่แม่นเสียงหมูดอกหมอเอ้ย
กาให้ เพราะฉัน
พอดี
แล้วแม่เอามาได้เอ็นจาวนะแม่หาจะเบิ่งนี่
ปิสหมอหมอ
อืมมีแม่จะง่ามเลยดิ
นี่ เบิ่งนี่
สามบ่อันพอ
ห่ออีแม่นะก็ห่ออันนี้พอนะมึงดิ ต่างเดียวไง
อันพอและงามกว่า
อะก็
พอจะเฮ็ดแบบนั้นก็ได้
พอมันเกี่ยวแนวกี้
ไอ้แม่ปะนี่อันนี้ บ่ เฮาไปก้นเม่นนะกับน้องคอย
จับนะ
อันนั้นเม่น มีว่างมือก็ยังเต็มอยู่ เฮาไปนำเม่น ว่านี่เฮาก็นำ เฮา โคลนเป็นต้นแล้วเฮาก็นำเม่นวัน จนค่ำ แล้วก็มื้อนี้ก็ไปนำ ใหม่ เอ็นคือเสือดิ เอ็ดเอ็ด เอ็ดเอ็ด เอ็ด เอ็ดบังแน่ โอ้ย เอ็ดบังแน่ เอ็ดบังแน่โอ้ย จีบัง เอ็ดคือเสือห้องแน่ เอ็ดเดี๋ยวจะเอ็ดบังว่านี่ละผมเอ็ดบังโอ้ย
บ่
เอ็ดบังนักว่าจะเฮ็ดเป็นกัน เอ็นไม่กี่บัง มันก็น้ำลายพงเต็มหน้ากู เอ๊ะ เดี๋ยวจูบปะมันโยนนะ จูบปะอีกกี่ น้อยมีมาเนาะ
โอ้ยหนักเลย
เอาลองเลยโอน เยอะเลยเด้อ เพื่อย้องก่อนก็ได้ หักอยู่เนาะ
โอ้ย เจ็บท้องเลยอ่ะ มีป้าที่
เอาเลย
ง่าย
พอเห็นไว้งัดเลย
เมื่อย
คุณยังมีงัดใช่
พองัดตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่ เล่น
ได้สองเงานึง
เสือเงาหนึ่ง
ป่าบ่เอางัดที่แถวนี่หมดเลยอันทำมางัดทั้งหมดเลยนี่
เมื่อคืนนี้จะไปงัดดอก
เสื้อน้ำยังกินจะโอน
เมียก็ไปเอาอยู่
น้ำยังกิน
หากินจังหันนี่ดิ
เออ
หากินเท่มันก็โผล่ขึ้น มาแล้วหน้าพอมันอยู่ไว้เอามันลองไว้เอา
ไม่ พาเงินก็พาเงินมันซื้ออันนะ ที่เครื่องจังหันทานยาเฮายังหายแล้ว สามผ้าสองผ้านึงนั้นสามผ้าเพิ่นช่อง
สอน
สองผ้านะ
ย่าไม่มาอะไร
อืม
มันตัวลงแล้ว
เย็ดมาแล้วนั่น
นั่นตัวแต่งชีผ้าไปแล้วสิ
สอง
สอนหยาจุดน้อยสองตัวเพื่อน มันสองผ้าก็ได้ มันกินตัวมันลาย แต่งชีผ้ามัน นับเป็นโหนกซื้อมา
ซื้อมาไม่ทำอีกแล้ว มันไปขายเงิน เงิน
วิจิตพันตามช่องเพื่อสามเถอะ
โย่ ชมสิพันนะ
บ่หาอีดากันหันจะตัวก็ลา
เออมีเป็นภูเนาะ
ไข่ก็ไป
น่าจะเป็นภู
เป็นผู้บ่เฮ้ย
เพิ่มได้ป่ะ
มาพักไหม
ครับเจอเขาเบอร์มันสิ
นี่ก็แม่พรเพิ่นตำข้าวเบอร์เยอะเซอร์แกง
นี่บ่พักได้เลยนี่ก็พี่หอ
หมู แกงหมูแกงกระดูกหมูป่าบ่
อืม
เนี่ยเอามันมาผักนี่พร้อม แกงเซอร์เฮาเลาะกันนะก่อนเฮาหากำลังว่าอันก่อน เฮาสิเลาะอันนี้ก่อน ปลา ถือลายเลยเนาะ
ปีงปลาเค็งนี่แซ่บนี่
มาผู้บ่ชู
ปานบ้าพม่า
ปลาได้ไก่
เงอละ
ปลาเห่านี่
ปลาเฮานี่ญาติเดียวมือวิจักเด้เพิ่น
นี่
ว่าแต่ป้าว่าผมมา
เซอร์ ย่อมมันเซอร์ก็เป็นปลามันละ
อะไรได้พายเห่า
เฮาก็สิมา
รีอะไร
อยู่ป่าอย่างนี้เลย
ขาด
บ่มี
เอาไปปล่อย
อันที่เรามาพักก่อน
อันนี้ก็
ได้แกงเซอร์ อันกระดูกหมูป่า
บิดจะเอาพายตาต้อยมาปล่อย
มาพายแต่ตัวนั้นคือชามโตแต่ตัวนั้นคือ
พอคอยเอามาไปซื้อมาบ่
มาปล่อย
ตัวมันใหญ่ทั้งหมดเลยปล่อย
กระดูกหมูป่า
โตทำซ้ำนิ้วซ้ำนิ้ว
โอ้ยหน้าตาที่คนมันลงนี่
เอามาปล่อยจังวิทย์จังเขาแล้วก็ปลาปลาที่แต้มถึงมาปล่อยจ้ะ
เอาวิแต้มหาก็ได้น้อยหนึงเอาวิแต้ม
ตาธรรมชาติ
ปลาเค็งเนี่ยมันแผ่พันธุ์นะ
ซึก โอ้เขากินเขากระแดง
แพ้พันไว้แล้ว
เข่งนี่มันนั้นไหวปลาเข่งเนี่ยนอกพ่อน
อันเยอะแพ้พันไว้แล้วเอาปลาน่ะมาปล่อยนะ
ไอ้ ตัว
ปลานิ่นนั่นน่ะปลานิ่นมีเป็ดกินแล้ว ปลานิ่นนี่นั่น
เออปิดปลาเค็งก่อน
อีโน่ว่าอีเธอบอกว่าจะก่อน
เนี่ย ไปละ
ไปนี่เลย
เนาะ
มันมักไปปะนะปะนี่นะ
มันเป็น บ่ไปเป็นไรล่ะ
ไปเลยเขาปล่อยลงพายแม่งมดจังแม่ไม่ได้กินสัก
แข็งเนาะ
โอ้พาหน่อย
โต
ต้มไปเปื่อยนี่นะ
นะมันน้ำหล่นหล่นขั้นเลย
แกงไปเปื่อย เฮิมก็ได้กิน
นะเป็ดไม่กิน ปลา
อยู่
หรือปลา
เขา
ไฮโฮมาร์เก็ตก็มี
พายน้ำ หล่นขั้นเลยได้มันไปเมื่อตอนใด
ขาวมันนะครับ
ฮัลโหล
มึงก็เอิ้นบอกเอามัน
เอากระเซอร์มาพัก
น้ำจนแห้งใส่มาควักอะ
อันนะ
เอาเสื้อไหมอีแต่งอ
ก็มีเอาเบอร์พักเซอร์อีก
พักนะ
มีเซอร์
พัก
ผักไปคือผักกาดมันนะว่า
มีเสื้อก็เสื้อแล้วประกาศชมนั่น
เจอได้บ่
เดี๋ยวได้ล่ะประกาศชม
ยำลอยน้ำตื้อแม่
นี่ก็ปลา
หามีจะเกี่ยวไปเมื่อเยี่ยมหมา
พอคอยปิ้ง เอากินน้ำร้อน จะแซ่บ เพราะน้ำกินดอก
มันมีก้าง
มีกลางกับเฮาเยอะเฮาเป็นโฮงเจ้า
พอ พอนะแพงลูกสาวบ่อยากให้ลูกกินมันมีก้างนั่นจะให้กินแต่ต้องง่ายๆมักผักนี้ มันจังบ่คาคอ
<laughs> เฮาเลยเฮ้ยเจ้าเฮาแพงอีพอเฮาอีพอกินเท่ามาพักกับสูตรน้ำมัน
พอเฮวลุ้นเนวมีเฮียบ่ยำป้อนละมึง
เฮายำเฮอก็ได้แต่อยังน้อยอีพอยำเขาเฮาเยอะมาเฮายำเขาเพื่ออีพอบัดนี้
แซ่บบ่หาคอยยำให้กินนะ
แอะ
<laughs> แซ่บแล้วเนาะ
<laughs> แอะ
นี่ไม่ทำซอส
บงได้ไหมแม่นทอดไม่มีจ้ะ
สุกแล้ว
ง่าย
ยึกถึงน้ำมันมี
ปลาแกง ซีนหมูปลา
มันหมู
ทุกคนละว่าตะหึง
มันมีเลย
กระดูก
มันหมู
มันมีนะ
มันหมูอยู่
จะชอบยังไง
ไม่มันหมูมันหมู ใจเป็นอมโหนโหลด ที่ผม
กินข้าวแล้วมั้ย
อ่า
ที่เอาพออีก
กว่าก็พิดเล็ดอยู่
ตัวนี้แถบแล้วมัน
ใช่ปะ แล้วเลยแสบสุดที่หมูป้าหรือที่หมูป้าอีเพราะว่า
ขายเนื้อสองบาท
ไม่จัก
รู้จัก
มีจัก
เนื้อดินไม่พอนะ
จัก
ตีนหมูแพ้ตีนโง่แซ่บกว่า
อันนี้ตีโง่
เออ
ตีงูก็ตีโง่แล้วก็
ชมพัก
จะพัก กินข้าวน้ำมัน เพื่อเฮ็ด
พี่จัก
จะโหลดอีเมลให้เลย
อย่า
อย่า นี่บออ้นพูดน้อยนี่วะ มันอันนั้นน่ะ น้องก็เฮ็ดหมอเข้าวำ พอเฮ้หมดเลย พื้นน้อยนี่มันอันนั้น น้องก็จูอันนั้นแล้วก็พื้นมัน อันนั้นก้นมานึงแล้วก็วามพร้อม เฮ้ย แล้วก็เอาเฮ็ดอะไรกว่านี้อีก เก็บขึ้น อ้าวล้างนี่พร้อม ไปเลย
แล้วพ่อบอกแบบนี้นะ
ล้างออกบ่ ล้างออกเอาห้าวไปนะ ล้างมันก่อน